สวัสดีครับสบันวันสบายสบายของครอบครัว ครอบครัวจันเพชรนะครับอ่าหรือสวนลุงรินนะครับ วันนี้เราเข้าสวน
มึงเอาบ้าเหรอไปกินใหญ่
มะพร้าว ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้โอ้ดูนะครับ เราจะ ไปเปิดท้ายขายมะพร้าวนะครับ ให้ไทยครับลูกเท่าไหร่อ่าลูกอ่าเทียบกันหน้าผมได้เลยนะเทียบกับมือผม นะครับ ลูกก็สิบบาทนะครับ ลูกสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะ หอมเนื้อมันจะหนาขนาดไหนนะครับ การปอกนะครับ มันจริงมีดอันนี้อ่ะมันจะเป็นมีดปอก
ลูกตา
ลูกตาลนะครับอ่าแต่วันนี้เราใช้มีดอิโต้นะครับ ในการปอก
น้องค่อยๆนะอันนี้งัดนะ
เอาเอาเกง เป็นเนื้อแข็ง ไม่ได้เก็บตั้งเลย
เยอะนะนก
อ่า มันเหมือนปอกง่ายครับ แต่ว่า ปอกยากนะครับ ถ้าคนไม่เคยนะครับ
ไปล่างหน่อย
เชื่อเอา
ล่าง
ไอ้เนี่ย
ลูกสิบบาทนะครับ ใครสนใจออเดอร์ก็สั่งได้ทาง inbox นะครับ inbox สวนลุงริน inbox ของพิมนารานะครับเดี๋ยวน้องแอมนะครับ นี่ นี่ครับ จะเคาะนะครับ เคาะ อ่าปึ๊บ โอ้มัน มันน่าจะแก่นะครับ อันเนี้ย มองดูแล้ว
แต่น้ำหวานตั้งแต่
อ่า พร้อมยังครับ อ้าวโหเนื้อกำลังพอดีเลยโอ้ถ้าไปปั่นนี่สุดยอด
ลูกสิบ
เฮ้ย ขายมันคือของอ่ะ
เออรออยู่ตรงนู้นเป็นสิบโลไป ต้องโทรทัศน์
หวานครับหอม
เนี่ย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 
ใครสนใจสั่งได้นะครับ สนใจสั่งได้
ตอนนี้ ยาโดนตีตีไม่ได้ไม่เอาแล้วมาพูดว่ามีคนอยู่โอเค
อ่าเป็นมะพร้าว น่าจะเป็นชุดที่สามครับชุดแรกชุดหนึ่งชุดสองเนี่ย
ว่า แล้วว่าไม่ได้มองดื้อ
เราตัดทิ้ง อันนี้เป็นมะพร้าวชุดที่สามนะครับ ปลูกได้ประมาณเกือบสองปีนะครับเอ้ย
เฮ้ย
สี่ปีสี่ปี
ตีแล้ว
ปีนี้ครับปีที่สี่นะครับเพิ่งได้กินลูกประมาณชุดที่สาม
ปีสี่แล้ว
นะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยววันไหนจะทำคอนเทนต์เข้าไปดูในสวนมะพร้าวกันนะครับ แต่วันนี้ใครสนใจ ทักมาทาง inbox ได้นะครับ นะครับ ลูกก็สิบบาทนะครับ โอเคครับ ถ้าซื้อเยอะ ลดราคาได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ